กรรมบันดาลตอน แอบดูความตาย เมื่อพูดถึงเรื่องเวรกรรมแล้วเป็นสิ่งที่หลายคนหลายท่านเกรงกลัว และอีกหลายคนหลายท่านก็ยังท้าทายกรรมทั้งโดยเจตนาหรือจำยอมเพื่อยังชีพ เพื่อสร้างกรรมเพราะหน้าที่หรืออาชีพบังคับหรือสร้างกรรมโดยรู้เท่าไม่ถึงการ หรือไม่ได้เจตนาก็ตามซึ่งล้วนแล้วแต่ถือเป็นกรรมทั้งสิ้นซึ่งผลแห่งกรรมจากการกระทำกรรมนั้นๆก็ต่างกันไป ไม่มีใครหนีผลแห่งกรรมจากการกระทำของตัวเองไปได้ไม่ว่าบุคคลผู้นั้นจะมียศถาบรรดาศักดิ์หรือยากจน ก็ต้องได้รับผลแห่งกรรมที่ตนได้ก่อไว้ทุกคนแต่จะช้าหรือเร็วจะหนักหรือเบาเท่านั้น ซึ่งก็ตั้งอยู่ในบรรทัดฐานที่ว่ากรรมใดใครก่อย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั้นซึ่งก็เหมือนกับคำกล่าวที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ย่อมมีกฎเกณฑ์ข้อบังคับด้วยกันทั้งนั้น ทั้งกฎระเบียบที่มนุษย์ตั้งขึ้นเองที่เรียกว่ากฎหมาย และยังมีอีกกฎหนึ่งที่คนเราไม่ค่อยจะคิดถึงกันนั่นคือกฎแห่งกรรม ผลกรรมจากการที่ตัวเราทำไว้แล้วผลจากการกระทำก็ย้อนกลับมาสนองตัวเราเมื่อถึงวาระทำให้เราได้รับผลแห่งกรรมซึ่งเป็นผลมาจากการกระทำของตัวเองทั้งสิ้น ลุงเลื่อนชื่อนี้เป็นที่รู้จักของผู้คนในหมู่บ้านเป็นอย่างดีรวมถึงหมู่บ้านตำบลอำเภออื่นด้วย หากเอ่ยถึงชื่อนี้ในเขตบ้านปรางตำบลปัวอำเภอปัวจังหวัดน่านโดยเฉพาะคนที่มีอายุมากหน่อยต่างต้องร้องอ๋อทุกคน ซึ่งบ้านของผมกับบ้านลุงเลื่อนก็อยู่ติดกัน โดยปลูกต้นกระถินทำเป็นรั้วกั้นเขตแดนเท่านั้น และจากการที่บ้านเราอยู่ติดกัน ทำให้ผมรู้จักและสนิทสนมกับลุงเลื่อนเป็นอย่างดีโดยเฉพาะคนบ้านนอกแล้ว พูดได้ว่ารู้จักเหมือนเป็นญาติกันเลยก็ว่าได้ ลุงเลื่อนมีลูกทั้งหมด6คน และที่บ้านลุงเลื่อนนี้ก็จะรับซื้อหมูเลี้ยงหมูไว้มาก เพราะในสมัยนั้นยังไม่มีการทำฟาร์มหมู ความเจริญเพิ่งจะเข้ามาได้ไม่นานแม้แต่ไฟฟ้าก็มีใช้เฉพาะหน่วยงานทางราชการและบ้านคนรวยไม่กี่หลัง ซึ่งบ้านของผมและชาวบ้านทั่วไป ก็ยังต้องใช้ตะเกียงน้ำมันและเทียนไขกันอยู่เลย ย้อนกลับมาที่เรื่องของลุงเลื่อนแกรับซื้อหมูและเลี้ยงหมูไว้นั้นจะมีการสลับสับเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลา เพราะลุงเลื่อนแกเปิดเขียงขายหมู ซึ่งหมูที่ซื้อมาถ้าดีก็จะเชือดขายถ้าไม่ดีราคาถูกก็จะขุนไว้ก่อนรอให้ได้ขนาดแล้วค่อยฆ่า ในการเชือดแต่ละครั้งลุงเลื่อนจะทำหน้าที่เป็นผู้เชือดเองซึ่งในการขายเนื้อหมูและการเชือดนี้ลุงเลื่อนจะมีลูกมือ2คนคอยช่วย นั่นก็คือลูกชายคนโตรับหน้าที่เป็นผู้ขาย และลูกชายคนเล็กคอยช่วยชำแหละและเชือดบ้างเป็นบางครั้ง แต่โดยมากลุงเลื่อนจะรับหน้าที่เป็นเพชฌฆาตเอง ซึ่งเวลาลุงเลื่อนเป็นคนเชือดแล้ว ไม่ว่าหมูตัวนั้นจะเล็กหรือใหญ่ก็ตาม พอโดนมีดของลุงเลื่อนเข้าทีเดียวเท่านั้น พูดได้ว่าไม่มีการซ้ำต้องทรุดฮวบภายในมีดเดียว ตัวไหนตัวนั้นยิ่งการขูดขนและชำแหละด้วยแล้ว ในละแวกนั้นไม่มีใครสู้ลุงเลื่อนได้ เพราะอาชีพทำให้แกมีความชำนาญ ขยับมีดมีกี่ทีก็ขูดและชำแหละเสร็จเรียบร้อยจนใครยอมรับในความชำนาญของแก หรือแม้แต่การขายหมู บางครั้งลุงเลื่อนแค่ดูและจับยกขึ้นมาเท่านั้น ก็บอกได้ว่าหมูชิ้นนี้มีน้ำหนักกี่กิโลกี่ขีด และในการเชือดหมูแต่ละครั้ง หมูที่โดนเชือดในแต่ละวันจะไม่ได้กินอะไรเลยแม้แต่น้ำ ซึ่งผมก็เคยถามลุงเลื่อนว่าทำไมจึงไม่ให้หมูกินอะไรก่อน ลุงเลื่อนแกบอกว่า ถ้าให้มันกินอาหารหรือน้ำ เวลาชำแหละอวัยวะจำพวกลำไส้จะทำยากและอาจจะแตกได้ แล้วก็สิ้นเปลืองด้วย เพราะยังไงยังไงมันก็ต้องถูกฆ่าอยู่แล้ว จากนั้นลุงเลื่อนจะเอาเชือกมาผูกที่ข้อเท้าหลังของหมูทั้งสองข้าง แล้วตอนออกจากคอกเอามาผูกไว้ที่เสาของลานเชือดเพื่อรอเวลา ซึ่งเวลาตี 2 ตี 3ของทุกวันลุงเลื่อนจะตื่นขึ้นมาก่อไฟต้มน้ำในกระทะใหญ่ เมื่อน้ำร้อนได้ที่ลุงเลื่อนก็จะเอามีดปลายแหลมยาวประมาณ15 นิ้วได้ กดปลายมีดแทงเข้าบริเวณสีข้างของหมู ซึ่งมาถึงตอนนี้เป็นภาพที่น่าสยองเป็นอย่างมาก ยิ่งถ้าเป็นคนที่เพิ่งเคยเห็นการเชือดเป็นครั้งแรกแล้ว เป็นต้องเอามือปิดหูปิดตาเดินหนีทุกราย ซึ่งผมตอนแรกก็รับไม่ได้เหมือนกัน แต่ความที่อาศัยอยู่บ้านติดกันไม่ดูก็เหมือนดู หรือบางทีเป็นเวลากลางวัน ลุงเลื่อนแกจะเชือดก่อนเวลาเพราะว่าวันนั้นขายดี ผมจึงได้รู้ได้เห็นการฆ่านั้นไปโดยปริยายอย่างเลี่ยงไม่ได้ หมูที่จะโดนเชือดในวันนั้นมันคงจะรู้ชะตาชีวิตของมันดี นับตั้งแต่โดนผูกขาและถูกต้อนออกมาผูกไว้ที่เสาของลานเชือด ยิ่งตอนที่ลุงเลื่อนถือมีดและเดินเข้ามาจะแทงมันนั้น ผมสังเกตเห็นว่าแววตามันน่าสงสารเหลือเกิน สายตาของสัตว์ก่อนตายมันแสดงอาการหวาดกลัวและวิงวอน ซึ่งถ้ามันพูดได้มันก็ต้องร้องขอชีวิตของตนเองอย่างแน่นอน มันพยายามดิ้นรนเพื่อหลุดพ้นจากเชือกแห่งความตาย แต่สุดท้ายก็สูญเปล่า พอโดนมีดเสียบเข้ามันจะส่งเสียงร้อง เป็นเสียงความเจ็บปวดและทุกข์ทรมาน และมันก็จะดิ้นรนจนตาถลนร้องต่อไปอีกไม่นาน จากนั้นก็จะหมดแรงทรุดฮวบลง แล้วก็ขาดใจตาย แต่ถึงอย่างนั้นหมูบางตัวก่อนมันจะขาดใจตาย ทั้งอุจจาระและปัสสาวะของมันจะไหลราดออกมาเป็นแบบนี้หลายตัว หลังจากนั้นลุงเลื่อนก็จะแก้เชือกที่ผูกขาออกแล้วจัดท่าหมูให้อยู่ในท่าที่ขูดชำแหละได้ง่าย แกใช้น้ำร้อนราดช่วงหูและหัวก่อนแล้วขูด จากนั้นลุงเลื่อนจะใช้น้ำร้อนก็ค่อยราดและขูดไล่ลงมาที่คอที่ขาและย้อนขึ้นมาที่หน้าท้องและลำตัว แล้วมาสิ้นสุดที่หางจากนั้นก็จะจัดการถอดกีบเท้าออกแล้วใช้น้ำที่ยังไม่ได้ต้มล้างทำความสะอาดลานเชือดใช้มีดกรีดลงไปบนท้องหมู ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนที่น่ากลัวไม่แพ้กันเพราะทั้งเลือดและไส้จะไหลทะลักออกมาลุงเลื่อนจะใช้มือดึงลำไส้อวัยวะต่างๆออกมา แล้วใช้มีดตัดแยกออกเป็นกองๆจากนั้นก็ใช้มีดตัดส่วนหัวออก ผ่าที่หน้าอกหมูเสร็จแล้วก็จะดึงเอาพวงตับหัวใจและปอดออกมาและใช้ถ้วยตักเลือดในโครงหมูออกมาใส่ในถังเก็บเลือด แล้วทำการตัดแยกหมูออกเป็น4ส่วนทำการชำแหละอวัยวะต่างๆและลำไส้ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้าย หลังจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของลูกชายคนโตรับหน้าที่เป็นผู้นำไปขาย ลุงเลื่อนยึดอาชีพขายหมูมานานหมูไม่รู้กี่ตัวต้องผ่านมือการเชือดของลุงเลื่อน ซึ่งในแต่ละปีจะมีหมูถูกฆ่าไม่น้อยอย่างน้อยก็วันละ2ตัวเลยทีเดียว เรียกว่าปีหนึ่งปีหนึ่งก็เกือบพันตัว ซึ่งลุงเลื่อนแกทำอาชีพนี้มานานกว่า30เกือบ40ปีแล้ว แต่แล้วเมื่อไม่นานมานี้ลุงเลื่อนก็เริ่มได้รับผลกรรมตามมาสนอง คือแกเริ่มล้มป่วยและเจ็บปวดแอดเดี๋ยวก็โรคนั้นเดี๋ยวเป็นโรคนี้เดี๋ยวเป็นโรคความดันโลหิตสูงเดี๋ยวเจ็บหน้าอก ซึ่งหมอได้ลงความเห็นว่าเป็นโรคหัวใจ ลูกชายทั้งสองของลุงเลื่อนจึงรับหน้าที่ได้รับกิจการต่อจากลุงเลื่อน โดยลูกชายคนโตเป็นคนขายและลูกชายคนเล็กเป็นคนเชือด ส่วนลูกๆอีก4คนก็ล้วนแต่เป็นผู้หญิงและแต่งงานออกเรือนไปอยู่บ้านสามีหมดแล้ว หน้าที่ดูแลบ้านดูแลลุงเลื่อนและงานบ้านต่างๆก็ยังเป็นป้านิ่มภรรยาของลุงเลื่อนนั่นเอง แต่แล้วเวรกรรมและผลแห่งกรรมก็ไม่สิ้นสุดลูกชายคนโตของลุงเลื่อนได้ปวดหัวอย่างแรงเส้นเลือดในสมองแตกเสียชีวิตขณะกลับจากขายเนื้อหมู ซึ่งมีคนรู้จักช่วยนำส่งโรงพยาบาลแต่ว่าไม่ทันสร้างความโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากกับครอบครัว แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่มีใครคิดว่านั่นเป็นผลแห่งกรรมที่ลุงเลื่อนในครอบครัวได้ก่อเอาไว้ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีศพของลูกชายคนโต ลูกชายคนเล็กของลุงเลื่อนก็ยังรับหน้าที่และดำเนินกิจการขายเนื้อหมูและเชือดหมูต่อไป แต่แล้วไม่ถึงปีผลแห่งกรรมก็ตามมาอีกเจ้ากรรมนายเวรคงดลใจลูกชายคนเล็กของแกเพราะขณะที่กำลังทะเลาะกับลูกค้าที่มาซื้อเนื้อหมู พ่อค้าผักได้เข้าไปห้ามและเกิดปากเสียงกันขึ้นลูกชายคนเล็กของลุงเลื่อนจึงใช้มีดที่ใช้ฆ่าหมูแทงพ่อค้าผักแต่ทว่าพ่อค้าผักโชคดีมีดไม่โดนหัวใจ ส่วนลูกชายคนเล็กของลุงเลื่อนต้องโดนตำรวจจับดำเนินคดีและศาลได้ตัดสินจำคุกลูกชายคนเล็กของลุงเลื่อนนานถึง12 ปี ในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นเพราะบันดาลโทสะซึ่งสร้างความสะเทือนใจให้ลุงเลื่อนเป็นอย่างมาก การที่แกป่วยอยู่แล้วจึงป่วยหนักลงไปอีกต้องเข้าโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นและต้องทนทุกข์ทรมานเพราะการเจ็บป่วยจากโรคต่างๆที่รุมเร้าเข้ามา กิจการเชือดหมูและขายหมูก็ต้องหยุดลง ลุงเลื่อนเซ้งกิจการออกไปแต่ถึงอย่างนั้นผลจากการกระทำก็ยังไม่จบสิ้น ขณะที่ลุงเลื่อนกำลังเดินเล่นอยู่หน้าบ้านก็ได้เป็นลมล้มลงป้านิ่มภรรยาผู้เห็นเหตุการณ์ตะโกนให้ชาวบ้านช่วย ผมและเพื่อนบ้านจึงรีบวิ่งเข้าไปดูภาพแรกที่เห็นคือลุงเลื่อนนอนอยู่กับพื้นแต่เนื้อตัวของแกนั้นเปรอะเปื้อนไปด้วยฉี่และอึเต็มกางเกงโดยป้านิ่มประคองที่ศีรษะไว้ ผมและเพื่อนบ้านจึงช่วยกันนำลุงเลื่อนส่งโรงพยาบาลแต่หมอก็ช่วยอะไรไม่ได้ บอกว่าแกได้สิ้นใจไปก่อนจะมาถึงโรงพยาบาลแล้ว หลังจากนั้นจึงนำศพของแกมาทำพิธีทางศาสนาและฌาปนกิจในเวลาต่อมา นี่ก็เป็นเรื่องราวของผลแห่งกรรมที่ได้เกิดขึ้นกับลุงเลื่อนเป็นเรื่องจริงที่ผมพบเห็นมากับตาตัวเอง ฟังเรื่องนี้จบแล้วคุณผู้ฟังจะเชื่อหรือไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับลุงเลื่อนนั้นมันเป็นโรคภัยธรรมดา หรือว่าเป็นผลจากบาปกรรมแห่งการกระทำของแกเองก็สุดแท้แต่คุณผู้ฟังจะพินิจพิจารณาใคร่ครวญ แต่ก็ขอให้ท่านเชื่อว่าจะดีกว่าว่าทำดีนั้นได้ดีทำชั่วได้ชั่วดีกว่าจะมาสำนึกได้เมื่อสายไปแล้ว